มีปัญหากับพี่แอฟหรือเปล่า
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย เจตนาเราไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น ก็จะจะแก้ตัวทำไมคำว่าอดีตก็คือคนนี้แหละ เออมีคนเดียว จะจับโยงทำไมคะ โยงเก่ง บอกว่าแฟนเก่าดิฉันมีหลายคนค่ะ ตอนนี้โสด
ออกนอกแถวมานานแล้ว
อยู่หัวแถวค่ะ การอยู่หัวแถวก็แบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แบบบางทียังไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าโดนพาดหัวข่าวแบบ แบบที่มันไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมแบบไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหลายเรื่องมันหลายเรื่องงงแบบเหมือนแบบกลายเป็นว่าโดนโยงโดนโยง เพราะฉะนั้นคือเราอ่ะโพสต์ด้วยเจตนาดีเจตนาบริสุทธิ์ที่แบบว่า เหมือนแบบไม่ได้คิดอะไร แล้วก็เป็นรู้สึกว่าอยากจะแบบให้ข้อคิดสอนคนด้วย แต่ว่าคนที่อคติหรือว่าแบบ คือแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบคิดถึงโยงไปเป็นเรื่องอะไรแบบนั้นได้ คิดดูถ้ามีปัญหาจริงๆจะโพสต์ทำไม คือนึกออกไหมคือแบบเราแบบโตแล้วอ่ะ เราไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมาแบบ โพสต์แบบด่าออนไลน์มันมันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันด้วย ตอนแรกเราก็ไม่ได้เคลียร์เพราะเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่และเขาก็เข้าเข้าใจสถานการณ์อะไรอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้มีปัญหากัน เพราะฉะนั้นคือถ้า ถ้ามีปัญหากันอาจจะแบบ เอ้ยอาจจะอาจจะคิดว่าเราอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย คือเหมือนกับว่าคนอ่ะชอบมาโยงทุกเรื่องให้มันแบบมีเรื่องแล้วก็แบบเหมือนเอาจริงๆอ่ะสิ่งที่ หนักอ่ะก็คือพาดหัวข่าวอ่ะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคนไทยคืออ่านแค่พาดหัวข่าว แล้วคือแบบว่าเนื้อข้างในอ่ะมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้โสดแต่คือแบบว่า
วันนี้
ไม่ใช่วันนี้โสด ไม่ใช่วันนี้โสดคือตอนนี้โสดแต่คือแต่คือแบบว่าเหมือนแบบบางทีเล่าอะไร ให้ฟังในเรื่องอดีต คนก็จะแบบว่า อดีตต้องเป็นคนนี้แน่เลย ซึ่งแบบว่าเหมือนแบบอดีตก็ไม่ได้มีคนเดียว เออ คืออดีตอายุจะสี่สิบอยู่แล้วอ่ะมันคงไม่ได้มีคนเดียวหรอกค่ะคำว่าอดีตก็คือคนนี้แหละ แล้วที่เออมีคนเดียว แล้วคือแบบว่าก็กลายเป็นว่า พาดหัวข่าวโดนพาดหัวข่าวเลยว่าเป็นชื่อคนนี้ใส่ชื่อเลย แล้วก็จูบเท้าซึ่ง เราไม่ได้พูดอยู่แล้ว ซึ่งรู้สึกว่าอยากให้ดูที่เจตนาของคนตอบจริงๆว่าแบบเขาเขาถามตอบคำถามพิธีกรว่า เออเรื่องราวในอดีตมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับใครเลย คือจะจับโยงทำไมคะ โยงเก่ง โยงเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันว่าเหตุการณ์นั้นไม่ใช่
บอกว่าแฟนเก่าดิฉันมีหลายคนค่ะ
จะได้แบบชัดเจนเลยไงแบบเอ้ยคนอ่านแล้วแล้วใครล่ะอะไรคนก็จะถามเรา
ก็หลายคนไงคะไม่ได้หรอ ไม่หมายถึงว่า จะเป็นใครก็เหอะแต่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนึ่งคนละกันโอเคไหมโอเคปะ เออก็คือแบบว่าแต่ก็ไม่ได้อยากจะไปเจาะจงทำไมมันเป็นการเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบเอ้ยมันแบบเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วแล้วเราก็แบบเจอเหตุการณ์ที่แบบเออรู้สึกโรแมนติกแบบนี้เราประทับใจนะ ก็บอกว่าไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วอ่ะไม่ได้ต่อแถวอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกนอกแถวมานานแล้ว
อยู่หัวแถวค่ะ เออก็คือ คือเข้าใจป่ะคือ เออคือเข้าใจป่ะไม่คือคือเข้าใจป่ะว่าแบบว่า ช่วยกันเออช่วยเอาอยู่หัวแถวนานแล้วแล้วก็ต้องแบบช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันแบบว่าเออแบบลูกจะเรียนอะไรแบบแค่นี้ก็ปวดหัวแล้วคือรู้สึกว่าการอยู่หัวแถวก็แบบไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะก็คือต้องแบบต้องรับผิดชอบลูกนะคะไหนจะค่าเรียนค่าอะไรทุกอย่างก็คือ เออก็คือแบบว่าต้องช่วยกันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ